โอ้ย คนเอ่ยคนเฮานี่มีคนดีพร้อมคนสัวนอละนาง มาบัดนี้คนบ่กลัวนอบาปหายมีหลายล้น ให้ทานซ้อม ให้ทานซ้อม เอ้ยน้อ โอ้ยลันนาม มาบัดนี้หันมาฟังเรื่องเข้ามาขอเราให้คนเห็น ไผบ่เป็นคือเขากะยาท่านใจห่อน บ่ท่านกินปูนก้อนลงในคอทองอย่าปวนสิขอเว้าเรื่องมวลนี่ท่านพื้นบ้านหมู่เขา ลืมแทนคุณพ่อเจ้ากับทั้งแม่ดอกมันดา เห็นกับตาคักคักลูกผู้ชายน้อเสียจอย อยู่ทางเมืองอุบลค่อยง่อยหิมมูลบ้านแคมฟัง ฟังพยากหูผมสิเว้าแม่นเล่ามา มีหมอหนึ่งนั้นแม่ป้าผู้เป็นพ่อนั้นเล่าตาย ยังแต่มารได้เยี่ยมนกผู้เพี้ยนถนอมเลี้ยง ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยพอซอยวอยจนลูกใหญ่ เลือกกะหมดบ่ให้ไก่ให้นั่นบ่ให้ตอม พอเมื่อลูกใหญ่แล้วกะลาแม่ไขขานเด้อแม่เด้อ สิไปหาทำงานดอกอยู่กุ้งนครกวงคือจังปวงภาษาเสื้อเขาไปมา ได้รถขี่ได้ รถขี่ ได้ปลดสินและนี่ม้วนยืมไว้ตั้งแต่นั้น นี่ของสาวหมู่บ้านบ่ว่าแต่ไผไผเด้อแม่เด้อ ทกสของไทยเพิ่นปล่อยเงินดอกมากู เงินของกูย้ำยืมใดสิพัดใดพัดใส่ใจ แม่คำเอ๋ยใส่สุลุสุยลายพัดเป็นหนี้เพิ่นบ่เศร้า พ่อแต่ลูกปากเป่ากะลาแม่พนีจร ไปนครกรุงเข้าบอนเจริญเมืองฝ่าไปหาเงินเอ้ยทางนาง พอเอามาได้ใส่ใจก็เลยข้าเคลื่อนใหญ่นอไปเข้าแม่นสู่กรุง กะสมความมาดมุ่งคือดังมาโนหมายเด้อแม่เด้อ เงินเดือนหลายก็พอควรแต่ละเดือนนั้นพอใส่ มีแต่เก็บกำไว้เดือนใดๆบ่เอื้อเอาบ่เอื้อเอา โอ้ยสิฝากให้แม่เจ้าผู้เล่าท่าดอกอยู่เฮือน น้อยก็ไปพบเพื่อนใส่ใจบ่เคยอดเด้อแม่เด้อ กินกับกินบ่ยอมลดแต่ละเดือนลดกินเกียง ทิศกับเสานั้นกินเลี้ยงจัดงานหยังบ่ได้ วาง น้อยวันเกิดมาขี่เฮือนแถวไก่นั่นบ่ไกล ลืมฝากแม่ผู้ท่าใส่ผู้ท่าใจน้อบายจับพุ่นแล้ว สิ้นเดือนใดก็จำมาปาดเล็บมือนอคงศีลบ่เคยโซดาดินขนิ่งน้ำผู้เป็นแม่ เอิกอากมากะแมนแก่ตอนเลื่อยอยู่บ่เศร้า จากก้าวแม่เจียมเจ้าผู้เล่าอยู่ดอกนาดอน เอาเสียมซ้อนกับคู่กลกับผู้ต่ำจำ ตกฤดูฝนพำหำมาแน่จากน้อยเล่าคิดหอดลูกน้อยน้ำตาย้อยอยู่บ่เศร้า โอ้ย อู้หู คิดทอดลูกคิดทอดเต้าหูที่อยู่บ่อนมันพัก ถามผู้เขาเคยมาหมู่รถยนต์ดอกเคยลอง หูจักซอยถนนมองบ่อนคำแพงลูกไปอยู่คำเมยพวกรถล่องทางรถตู้เขาไปเรื่อยนั่นส่งของ ฝนตกมาฟ้าหำห้องเต็มห้วยห้องนอกของกระแส แม่อยู่เฮือนน้ำตาไหลห่วงลูกใสอยู่กุ้งกวง พอยามฝนตกหง ดอกไหน น้ำเต็มห้อง ส้มกบเขียดกะแม่นห้องนองน้ำกะตืมเต็ม ซุ้มลูกหัวกะเกิดแล้วคิดฮอดลูกปัดยามหมก ไก่ขันกกไม่นอนค้างห่วงลูกชายอยู่กุ้งกวง คิดถึงมันบัดยามนี้บัดยามมีลูกหวกอ่อน แม่ก็ไปเที่ยวสอนอยู่ทางกามดอกทงนา ได้ลูกหัวกะบ่ซาแม่กะเราดอกมาหมก มีแต่โตงามงามแห่งขนิ่งลูกสายจอง เล้าก็เดินทางเขาไอ้เมืองกรุงมุ่งเมืองใหญ่พาหมกหวกแล้วก็ได้เตรียมพร้อมขี่รถยนต์ ไปฮอดลูกอ่อนน้อยอยู่ทางฝ่ายดอกเมืองกรุง แม่ก็ดีใจแห้งบัดเมื่อยามเห็นพ่อ ลูกยืนรอบิดาเจ้าพอเห็นแม่ลูกซื่น สั่งเหล่ามาแล้วกระทืนดีใจดีอีแม่มา กินกะหมกหวกน้อยตัวพลอยพร้อมหอม กินไปนำเมาน้ำแม่ผู้มากะหัวยุ่ม เขาขายของเป็นปุ่มมวนทุเรียนหมากเงาะป่าหมากแอปเปิ้ลลูกละหาน้ำลายย้อยแม่ผู้เห็น เดน้อง สั่งมาคิดยากเดซื้อให้แน่เป็นอย่างคำเมย ทางลูกใส่กับผัวเมาว่าคอยกินดอกเด้อจอมกินจนเมาผัดลืมจอย แนวมันดาอยากเอานี่ โอ้ยบักลินจีเป็นก่อนก่อนอ่อนซ้อนนี่หมูเพิ่นกิน แม่กะดันดันดินน้ำลายเหียอยากน้ำเข้าลูกเอ๋ย ลูกสายเฮาว่าเดียวเดียวหอดมือแรงจังไปสื่อเงินเต็มมือบ่ยอมให้แม่ของตัวให้รอก่อน อยากอีหยังบ่ปอนให้โอ้ยเบิดแล้วผัดว่าลืม จนว่าเบิดเรียบร้อยบอกคอยปอนพระมารดา บาทสิมาได้ยืมเขาค่ารถยนต์เมื่อบานกับเพื่อนสารสถานคุมเล่าจนโซ ยากบากเวิง บักเขียวหวานเหลือง บอกเคยซื้อให้แม่กิน ต่อมาแม่ได้สิ้นมรณะตายเสียเด้อแม่เด้อ ความสลาความเจ็บแก่โตดอกตามเรื่อง แม่เล่าตายอยู่ทางเบื้องอีสานเมืองบ้านอยู่ พ่อแต่ลูกแม่หูมารดาเจ้านั้นแม่ตาย สั่งมาคิดเขียดหายคิดเห็นอยากพลาผลเด้อแม่เด้อ แม่เคยมายามตนดอกอยู่กุ้งปางนั้น มัวแต่เมาจนลืมซื้อไอ้แนวกินให้อีแม่ ให้อีแม่ แม่คำเอ๋ยกินหมกหัวแก้มเราลดลืมเจ้าสู่สู่แนว บาดแม่หมอละมิงแล้วสารพัดแต่แนวหา ซื้อเอามาเป็นถุงลูกดอกเอามาตอน หัวบ่นอนจนเต็มตึงว่ามากินซาเด้อ แม่ เอิ้นจังใดแม่เจ้าเล่านั้นบ่ได้กิน แนวใดแม่มักนั้นเอาใส่นอจนเบิดเด้อแม่เด้อ เต็มพาเวนงามงดดอกหมดแมงมาตอง ส่วนว่ามันดาเจ้าบ่กินน้ำนั่นพอเทือง คิดเห็นปางเกากี่อยู่กุ้งกวงนั่นแม่จ้า บ่ท่านได้ตอบเจ้าตู้ตอบดอกแทนคุณ แม่พัดมาตายสาจังคะนิ่งนอถึงจอมแม่ตายไปจังมาเว้าอยากกินหยังนอแล้วแม่ แม่คำเอ้ยบ่ท่านได้ตอบแทบบุญคุณเจ้าดอกแม่ตาย ลูกลืมแม่โพดหายเป็นตานายตอนเล่ายัง อยากกินอย่างลูกใส่โตบ่ให้กินสักเป็นหาย บาดแม่ตายจังมาหู กูมาเหลือใจเดี เหลือใจดีกูมาสัวข้าวแม่หูขอสัน อยากกินหยังบ่ซื้อให้บัดตายแล้วจังคิดเห็น คิดเห็นข้าวแต่น้อยแม่นั่นอ้อยกินนมนอน ลูกจนเฮียนหนังสือแม่ก็แพงเงินไว้ แม่ก็สายใจแก้วบ่มีเงินนั่นเฮียนหำ อยากกินหยังแม่บ่ซื้อแต่ข้าวกีดอกแต่นั้น บาดถ้าใหญ่ขึ้นแล้วบ่ท่านตอบแทนหยังเด้อแม่เด้อ มัวแต่นำความเมามวนแต่นำฝูงเพื่อนมีเงินเดือนสาดอแท้มาทำงานคือทอดแม่ แม่คำเอ้ย แม่ไปยามกะแหงแย่ สิต้นเดอีแม่เฮา น้อแม่เอ้ย